มีคนอยากตายไง อ่า skill ไม่โดน แล้วมึงซ่าเหรอแบ็คแมนอ่า แล้วเต็มสูบแล้วกูโดดย้ำเขาที่หน้าตีป้อมมึงซ่าแน่ มึงซ่าแน่เนี่ยตีขี้เห็นปะ แล้วกูย่ำเลยละกันเอาไปหนึ่งแล้วกู ตายเนี่ยบ้าขี้ไม่รอแล้วกูใส่แล้วกูใส่สุดตายไปสามตายไปสองตายสาม มาผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นแพนด้า เจมไปเห็นคนเล่นใน Pro League ล่าสุดคือแพนด้าเกือบทุกตา แพนด้าเจมมองว่ามันสามารถเคาน์เตอร์ป่าได้เกือบทุกตัวเลยที่เป็นแบบว่าป่า
ต้องเดินด้วยท้อง
fighter
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
บางๆ นาคอสนี่เจมว่าเอาดีๆอะแพนด้าตบนะ เพราะนาคอสมันแบบอาศัยความผิวโจจ้าโจจ้าแพนด้าก็เหมือนกันแพนด้ามาได้ทั้งผิวทั้งแรง รูนี้เจมใส่ก็จะเป็นเลด เลดแอสซิเนตดากอนหรือเลดสปิริตดากอนก็ได้ครับผม ส่วนพลังแฝงก็จะเป็นสามแดงสองเหลืองเรียกกันง่ายๆว่าห้าแรงนั่นเองการแรกก็ถ้าวุบวับก็จะตีแรงขึ้นนี่เห็นปะที่มันขึ้นเป็น stack ครับผมนี่สาม stack แพนด้าคือยังไงก็สาม stack ตลอดเวลาอยู่แล้ว อันที่สองก็เพิ่มพลังโจมตีเวทกับโจมตีธรรมดาอันที่สามก็เป็น curse ครับผมเพื่อเอามาปิด damage ในช่วงแรก เพราะเราจะออกเป็นกึ่ง damage กึ่งแทง ส่วนพลังแฝงรองก็จะเป็นสองเหลืองครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอันที่สองก็เป็นเจาะเกาะ มา ตัวสุดฮิตใน Pro League แพนด้า เฮ้ยแล้วกูมาแล้วกูมามาช้าแต่มาชัวร์แล้วพี่ลาดช็อต มาช้าแต่มาชัวร์ ขนาดนั้นนั้นนั้น
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอาให้แค่นั้นดีกว่า ก็ไม่ต้องอะไรครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมเจมจะขึ้นแค่เอ่อโซลิเวอร์ไม่ใช่โซลิเวอร์อ่าริเวทานนะผมนั่นคือขวานป่าขั้นสองแล้วก็ไปขึ้น
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
spear กับโอมิอาร์มเลย ซึ่งตานี้เจมก็เล่นค่อนข้างที่ยากนะผมเจอทางด้านของอะไรเตอร์ถ้าเราโดนจับก็คือหงอยแล้วเราก็ขึ้นบ้านเขาค่อนข้างยาก มาซับครับผมแล้วก็แพนด้า อ่ะแล้วก็อุ้ยจับเอาแล้วเพื่อนเราจับโอ้โหต้องใจเย็นนะผม แล้วกูตีเรียบร้อยตายผมโดน burst damage อันนี้ก็บอกก่อนอันนี้เจมกดห้าผมกดกับเพื่อนที่เป็น supreme อีกสามคนแต่เจมประมาณสามสิบดาวนะ
การเอาชีวิตง่ายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
ไม่เป็นไรครับผมวันนี้เราจะเอาเลสเพื่อนเล่ามาหน่อย เพื่อนเล่ามาหน่อยนะ เออสวยนี่แล้วก็เวท แล้วสบายด้วยเราเจอแพ้เราเจอทางด้านของแบทแมน ซึ่งเราชิวๆแล้วกับแบทแมนว่าเราสายกึ่งแท้งครับผมก็เลยจะสบายๆน้อย แล้วกูเอาแล้วกูเอาเลยละกันมันเพิ่ง ulti ไปผมเมื่อกี้เจมเพิ่งคาดไปแล้วมันกลับมาเจมก็เลยซอยจุมันสักทีละกันละ ช่วงนี้ป่า top tier ก็มีประมาณ ห้าหก ตัวแล้วผม แพนด้านาคอสอ้อย ตูเลน คีล่า ห้าหก ตัวประมาณนั้น
อย่าเขมือบ
ถ้าอยากรู้ว่าตัวไหน top tier ก็ไปดูในไอ้นี่ของดอยเซอร์ได้เลยครับผม และมีอีกตัวหนึ่งที่เจมชอบมากเลยนั่นคือตอนนี้นะ หยาน หยานเป็นตัวท่าเวลสิบสองแล้วได้ของครบคือจบ ตัวมันเวอร์อะ late game คือมันเวอร์ แต่ถ้าต้นเกมโดนหนักก็เรียบร้อยครับผมโหตานี้หนึ่งเก้าแล้ว
วันที่ดี
เอ้ยเอ้ยอ่าอ่า
คือวันที่สงบ
อยากตาย มีคนอยากตายไง
พลังแพนด้า
อ่า skill ไม่โดน
ล้ม
แล้วมึงซ่าแหละแบทแมน นี่เจอเต็มสูบจริงๆเราออกเจาะเกาะเล็กแล้วขึ้นโอมิอาร์มก่อนเลยก็ได้ครับผม ถ้าเราแบบเกมนำๆอย่างนี้ โอมิอาร์มก็จะทำเอ้ยเฮียมา ulti เฉย
บั้นท้ายพิฆาต
ไม่มีอะไร โอมิอาร์มจะทำให้เราตีเหมือนตีเบิ้ลครับผม
The Iron Defense Line has disappeared.
แล้วก็วิ่งไว
Send in the ballista.
ถ้าเราตีจะวิ่งไวแน่ป่ะ ถ้าเป็น mage ตัวอื่นเนี่ยเจมจะเข้าไปตีได้ แต่ถ้าเป็น mage ตัวเนี้ยยาก เพราะมันจับเราแล้วเราอาจจะโดนซอยจุรัวๆเลย ได้เลย ได้เลย อ่า แล้วเต็มสูบ แล้วกูโดดย้ำเข้าที่หน้าตีป้อม เคป้อมแตก คือแพนด้ามันเป็นตัวที่ mobility มันเยอะครับผม ดูสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยป่าตัวไหนที่เป็น top tier คือ mobility คือแบบเยอะมาก ได้ อ้าวอ้าวเห็นป่ะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ไลเตอร์เจมใส่เลยเมื่อกี้มี ulti ด้วย น้องไอติม อย่างเช่นอ้อยคีล่ามันก็มีแบบว่า skill หนึ่ง skill สองมี ulti ตูเลนก็มี skill สองที่แบบ dash ได้สามที นาคอสก็โอ้โห เฮ้ย เอาเพื่อนจับสวย
ดีแต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะ
ออยกับโหนสลิงมี ulti ถอยได้ปะ top tier แต่ละตัวคือแบบว่ามันมี mobility เยอะมากเลยครับผม
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ช่วงนี้ก็มันอยู่ในประมาณนี้ไม่ค่อยมีป่าตัวไหนแปลกๆเลยอยากได้แบบป่าแปลกๆที่เราเล่นในโปรลีกน่าจะมีนะถ้าแบบว่าโบเจ็ดแล้วเล่นกันแบบสักห้าหกเกมแล้วอ่ะมันต้องมีแบบว่าป่าตัวแปลกๆออกมา
ล้มลงไป
อันนี้เราก็เคลียร์ป่านะผมเคลียร์ป่าไวๆ
อย่าเขมือบ
เราเว็บบนพอดีเพื่อนเราไม่มีคนอยู่นะ patch นี้ patch patch นี้ก็เป็นเน้นเป็นที่ป่านะผมเน้นเป็นที่การเคลียร์เลนกับป่ากันป่าให้ได้นะผมถ้าป่าเล่นไม่ได้คือเหงาเลยนี่เราเอามังกรใหญ่ก่อนคืออันนี้เราใส่ late มาเพื่อเวลา late game ถ้าดวงเราดีคิรัวๆแล้วเรามีแบบว่าของ item ที่แบบเพิ่ม damage เยอะๆมันแรงมากเลยนะแรงแบบแรงโคตรอ่าแล้วกูอ้อมกูอ้อมแบบอ้อมไกลสุดกูอ้อมแบบอ้อมสุดแล้วกูอ้อมแบบอ้อมสุดเอาดิโหเฮ้ยได้เนี่ยอ่าน้องชายเอาแม่งดิมึงซ่าแน่มึงซ่าแน่เนี่ยตีคีเห็นปะเอาคีมามันก็ดีอย่างนี้ครับผม
ชอบใจใช่ไหมล่ะอย่าเขมือบแล้ว
อันนี้เราก็แท็กไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆถ้าอย่างนี้เราจะรวยจัดเลยนะรวยแบบมหาศาล แล้วก็เวทไปเรื่อยๆครับผม ฝ่ายฝั่งถ้าไม่มีตังค์เขาก็ทำอะไรยากนะ
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
เฮ้ยจับได้เนี่ยเพื่อน จับได้ซอยจุเอาดิ อ่าแล้วจับนี้ก็เต็มปอดเห็นปะมันชิลมากครับผมแล้วดูดิ
ลบ
ulti แพนด้าถ้าเวลสิบสองอ่ะมันประมาณสิบวิเอง
Skill ultimate
สิบวินะแพนด้า ulti สิบวิแล้วแพนด้าเป็น ulti ตัวที่แรงโคตรเลยนะแรงแบบแรงจ้าด
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
คือแบทแมนมันไม่เอาเจมอยู่แล้วเพราะว่าเจมอึดอะดูดิเลือดหมื่นนะอันนี้เลือดหมื่นเก้าพัน ไม่ตายอยู่แล้วนะ
ถอยไป
คืออันเนี้ยเราก็เล่นเล่นสายคีได้เหมือนกันนะผม
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ออก item คีมาก็ได้แต่เจมองว่าถ้าออกอุ้ยเชี่ย ร้อยหน่อยเพื่อน แล้วกูมาแล้วกูยามเขาที่หน้าอุ้ยเชี่ยไม่ตายทีเดียวสวยละสวยละมีกรอบละ เฮ้ยแล้วเพื่อนกูมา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 เต็มสู้ ว้าวกลับบ้านเลยละกันละ เมื่อกี้นึกว่าเจมจะตายแล้วโดนจับดีนะไม่มีคนเดินเปิด damage ต่อ
วิชาการต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
และทอนก็เป็นตัวที่โกงมากถ้า late game ยิงป้อมใครการป้อมอ่ะคือโดนสามเมตรตายทุกคน เชี่ยคือมันแรงแบบแรงเวอร์เลยอะ โทนโทนสายเนี่ยโบเคนเฮ้ยอยากเล่นโทนโซลิเวอร์ โบเคนแล้วก็ป่าว่ะเชี่ยมันจะแรงขนาดไหนวะทุกคน
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดีกว่าเดี๋ยวเจมลอง อย่างเวอร์อะโทน นี่อะแล้วกูยำเขาหน้าไม่ต้องกัก ulti ไม่ต้องแบบว่าห่วง skill นะแพนด้าเป็นเป็นตัวที่แบบ cooldown ไวมาก
ชอบใจใช่ไหมล่ะ
skill หนึ่ง skill สองนะห้าวิ ulti สิบวิ คือชิวจัดเลยอะ เอ้า เพื่อนโดนข้างหลัง ตอนแรกว่าเจ็บว่าจะเอาม้าเอาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเอามาช่วยเพื่อนดีกว่า
ต้องเดินด้วยท้อง
แล้วมึงตาย แล้วเดี๋ยวเจมแล้วเดี๋ยวไอ้เจมเอาให้ปักปักเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เจมมาปิดแบบ
อย่าเขมือบแล้ว
damage นิดหน่อยเองน่าจะ damage น้อยมากเลยจบจบเกมดูทรงละเพราะว่าเจมแบบมาแบบนิดหน่อยอ่ะ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็เอามังกรใหญ่ผมเพื่อความแรงขึ้นอีก เจมมองว่าถ้าแปดนาทีอ่ะถ้าแบบว่าเกมเรานำนะให้เอา dark ดีกว่า ยายเจมว่าก็ต้องเอา dark เพราะว่าเราไม่ต้องทำ wave เลยอ่ะคือเรากรุ๊ปอให้อีกฝั่งหนึ่งออกไป split ไม่ได้อ่ะเดี๋ยว wave แม่งดันมาเองเพราะเรามีควายธนูม่วงอ่ะ เชี่ยแม่งแบบเก่งจัด patch นี้บอกเลยว่าควายธนูม่วงคือแบบ top tier อ่ะ คือแบบมันสุดจัดอ่ะ นี่เป็นคนทำ wave ล่าง
วันที่ดีคือวันที่สงบ
แต่ว่ามังกรก็ได้ damage ถ้าแบบว่าอยาก team fight ชนะร้อยเปอร์ให้เอาทางด้านของมังกรแต่ถ้าอยากแบบว่าอยากได้ดันเลนให้เอาทางด้านของ
ลอยไปเลย
dark เลือกเอาเลยครับผม เจมองว่า patch นี้สำคัญทั้งคู่อยากได้อยากได้อันไหนก็เอาอันนั้นนะผม
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
น่าเบื่ออะไรเตอร์จัด
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
Our Slayer Lane tower is under attack.
เจมก็วิ่งไปเรื่อยครับผมเฮ้ยปิดล่างแป๊บ มาแล้วกูอ้อมมาโคตรไก่
นี่คืออาณาเขตของฉัน
โชว์ไว้ ยกเรียบร้อยอติสวยงามตามท้องร่อง
The enemy Dark Slayer has been summoned.
คือ แพนด้ามัน speed speed หนักมากเอ้ยไม่ใช่ทางด้านของแบทแมนของ speed หนักมากแล้วเราขึ้นบ้านเขายากเพราะว่ามันเป็นอะไรเตอร์ไงอันนี้ต้องไปเล่นบนมีคีย์บนเว็บทางเดียว อะไรเตอร์มันวางหนึ่งสองก็จบแล้วอ่ะเอ้ยอันนี้เดี๋ยวให้ทอนถ้าให้ทอนยิงป้อมมันน่าจะได้อยู่ ยิงยิงโอ้ยเจ็บหมด เฮ้ยป้อมกลางเล่นได้เนี่ย
กอง ต้องเดินด้วยท้อง
อันนี้จริงน่าจะเล่นนะอุ้ยเพื่อเล่นมา แล้วกูย่ำเลยละการเอาไปหนึ่งแล้วกูวิ่งไล่ตามมันอุ้ยแต่แผงหลังเราก็โดน ตายเนี่ยบ้าขี้พันหก
Slayer Lane tower is under attack.
ไอ้เหี้ยพวกเราตาย ห่าหมดเลยสวยละ
ถอยไป
อันนี้จะมีนี่ด้วยจะมีทางด้านของอันติ ว่าแพนด้าอยู่ปะอ่าไม่แอลซ้ายก็แอลขวาใช่ไหม พิกซี่โดนแน่เลยวะว่า เรียบร้อย <laughs> คืออันนี้มันหายนานแล้ว
Nice assist.
มันหายนานจัดแล้ว แล้วคือสกัดเลือดสองพันไม่เอาเสื้อเลือดสองมาสองขีด มันเอาคิกซี่ที่เลือดเต็มแปะ
ไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เนี่ยสุดยอดปะ คืออันนี้เจมจะเล่นแบบว่าชิลมากถ้าแบบว่า
Our Dragon Lane tower is under attack.
ชิบหาย แล้ว ยายาเชียเอ้ย ไอ้เหี้ยไลเตอร์เดี๋ยวกูเอามึงแน่เหี้ยโอ้เจมว่าเกมนี้เจมจะไม่ตายอีกพันเดียวกูจะได้เกิดอยู่แล้วอ่ะ
ผู้สละ
เฮ้ยพันเดียวเจมจะได้เกิดอยู่แล้วว่าโอ้
An ally has been defeated.
สวยแล้วอเลนมาเดี๋ยวรอก่อน เรารอไม่ต้องรีบครับผมแล้วกูเอาให้แค่นั้นนะปกปักปกปัก ปกปักเรียบร้อย
Enemy Dark Slayer has been summoned.
เราไม่ต้องรีบเราดูจังหวะแบบเอาคุ้มไม่ต้องแบบโผล่ตัวตลอดเวลานะผมถ้าเราเล่น assassin ก็ตามชื่อนะผมถ้าเราเล่น assassin เราก็เป็น assassin ซะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อ่าแล้วมึงมาแล้วมึงมาแล้วกูย่ำเลยโอ้โหเชี่ยวิ่งผิวเลย ไม่ต้องห่วงไงอย่างที่เจมบอกไม่ต้องห่วง skill เลย เห็นปะกูดาวแป๊บเดียวมาแล้ว
Has appeared. Prepare for the final.
อันนี้ให้เพื่อนไปโซนข้างบนสวย ไม่น่ามาแล้วผมเพราะว่า support เขาเจ็บเปิดป่าไม่ได้ คือ support เขาเป็นทางด้านของมาอาวคาดอ่ะมันจะไอ้นี่ค่อนข้างที่จะเฮ้ย เอาได้ไหมไม่ได้ อันนี้แบทแมนเขาแยกดันอย่างเดียวเลย
Your tower has been destroyed.
อ่าแล้วเอ้า
นี่คืออาณาเขตของ
มึงมาจากไหนนี้ไวโอ
You have defeated
ทำไมไวโอไปอยู่ตรงนั้นได้อะอยากจะสปิดมากๆไงเฮ้ยเชี่ยมาดิ อ่าอันนี้เราหลบเราหลบไฟไปก่อนโอ้ยอะไรเตอร์
Our infinite Slayer is pushing.
โอ้ยแบทแมนแม่งดันป้อมกูอีกแล้วเชี่ยกูปล่อย dark ละ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ข้างบน กูปล่อย dark ข้างบนละแม่งโดนกูแน่
ก่อน
โอ้โหอ้าวงั้นจบละอันนี้คือจบจริงเพราะว่า เพื่อนเพื่อนยิงสเปซใส่ป้อมไม่เหี้ยโดนไอ้นั่นเต็มปอด น่าจีจีจี ช็อตนี้เดี๋ยวกูโจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์เองเดี๋ยวเจมโชว์ให้อุ้ยอันนี้เจมเล็งไวโอนะผมไวโอไม่ได้เล่น
เห็นสิ่งแบบนี้วิ่งเร็วแซงกระต่าย
เฮ้ยเชี่ยเพื่อนโดนเปิดนี่เราดูแผงหลังเขา แล้วมึงกิ้งหน้าเหรอรอรอกิ้งทีนึงไม่รอแล้วกูใส่แล้วกูใส่สุดตายไปสามตายไปสองตายสามเฮ้ยแพนต้าโอ้แพนต้าไม่ได้ โอ้อะไรเตอร์ตาย โอ้ถ้าอะไรถ้าเจมได้ kill อะไรเตอร์อะ pentakill ได้แค่ quad kill ก็เรียบร้อยแล้วผมจบลงไปแล้วกับเล่นอย่างโปรฮีโร่ tier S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  บวก คือ god อะคือฟรีฟรีดาวเลยครับผม ก็ประมาณนี้ละกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องของเจมด้วยครับผม และอย่างหนึ่งถ้าใครอยากเห็นเจมเล่นตัวไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ